พี่น้องพี่น้องป้องปายสวัสดีทุกผู้สุขคนพี่น้องจ้า ยายบนมาเก็บเห็ดอีกแล้ว ยายบนมาเก็บเห็ดกับพ่อใหญ่อีกแล้ว เขียวเรามาได้พี่น้อง ยายบนเขียวเรามา <laughs> ผีป่า <laughs> บ้านเฮาคนสิบ้าเนาะผีป่าเขาสิงแล้ว ผีป่าเขาสิงแล้วพี่น้อง เอาถุงมือมาอยู่แต่ว่าบ่ถนัดใส่คือเก่าล่ะ ไหนมีอีกบ่ มันก็เข้ามาพี่น้อง เก็บเห็ดก่อนยังสิไป เก็บเห็ดก่อนยังสิไปอันนั้นมื้อนี้ หัวก็ได้หัวก็เข้ามาพี่น้อง ไปหาไปอีกหาไปอีกเรื่อยๆ เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง เออ ฮ่า เฮ็ดเผิงแดงบ่ ฮะ เอาเก็บค่ะเก็บ ไอซี่ไอซี่ไอซี่ ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้า ฮ่า ดอกใหญ่ๆ นี่ไง <laughs> Good โอเค เบิ่เราไปโอ้ยดอกนี่คือว่าเห็นมัน มันอยู่ใต้มอดนี่พี่น้อง นี่พ่นขึ้นมามันก็บ่ใครพ่นขึ้นมาเนาะ โอ้ยแก้วพี่น้อง พ่อใหญ่พ่อแน่ยายบุญพ่อแน่อ่ะ พ่อใหญ่พ่อก็เอิ้นยายบุญมาเอา ยายบุญพ่อยายบุญก็เก็บเอา เก็บเห็ดพ่อแล้วสิพากันไปเก็บหมากกัน หมากบลูเบอร์รี่พี่น้องหมากอิหยังก่อน บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ดอกนี้ โอ้ ได้เห็ดเผิงมาเว้ยพ่อใหญ่ไหม
Lots of here.
เออพุ่นน่ะอยู่ในป่าอยู่ในต้นไม้พุ่น น่ะอยู่ในต้นไม้ อยู่ในเงาไม้ พอได้เก็บอยู่ดอกอ่ะ หาไป หาไปพี่น้องหาไป มันแห้งฝนมันมาได้ตก มันฝนตกก็สิไคแน่ดอกโอ้ยพ่อใหญ่คือซอยข่อยคักแท้ ดึงกองจ้องอยู่ พี่น้อง มันอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นสนนี่ มาค่ำเด้มื้อนี้มา3 โมง 4 โมงเลยเด้พี่น้อง นะตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะ4 โมงแล้วพี่น้องตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว บอกพ่อใหญ่ว่า6 โมงเขาจังมาท่านเพราะว่า6 โมงมันก็ยังมีแดดอยู่เนาะ6 โมงมันยังมีแดดอยู่สิไปเก็บมาอันนั้นจะข้าวพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกบานแล้วพี่น้องมัน ดอกน้อยๆ ไปหาไปอีกเรื่อยๆพี่น้อง หาไปอีกสักก้อน มันกินได้บ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ยเห็ดนั่นตัวนี่ โอ้ยกินได้กินได้เอาก่อนเอาก่อน เห็ดหมู่เดียวกันนั่นล่ะเนาะนี่เนาะอู้ย เอาไปให้พ่อใหญ่เบิ่งก็ได้หรอก ได้ละอู้ดอกหนึ่ง ดอกนี่มันแมนบ่นี่มันแมนหมู่เดียวกันบ่ มันแมนอันเดียวกันบ่พี่น้อง ฮะ มันแมนอันเดียวกันบ่นี่ ฮะ แมนตัวเนาะ แม่ แมนได้นี่ โอ้ยแต่ว่ามันเฒ่าแล้วบ่เอาดอก มันเฒ่าแล้วบ่เอาบ่เอาแต่ว่าดอกนี่มัน ใหญ่ขาบักใหญ่จุกุอยู่นี่ อันนี้มันเฒ่าแล้วเอาไว้ทากกินซะ หาอีกหาอีกพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง หมู่เดียวกันล่ะ นี่บ่นว่า Eat can
No.
ฮะ
Poison.
Eat.
No, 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 no.
Why? Yeah. Eat not eat.
Thai, die wet.
ฮะ
Why eat wet? Thai, eat, die.
Thai eat.
Thai woman.
Thai eat. Thai eat เด Thai eat ได้
Yes. I eat die.
พี่น้องพ่อใหญ่ว่าไทยกินแล้วตายพะนะนี่น่ะปัญญาเฮาเห็นน่ะเฮาสิเอา เราคือว่ามันกินบ่ได้ โอ้ยมันกินบ่ได้พะนะละเบิ่งอู้ดอกใหญ่แท้ พี่น้องว่า พ่อใหญ่ว่าถ้าเอาไปกินแล้วมันตายว่าซั่นว่าห้อยห้อยห้อยทากกิน ห้อยทากกินพี่น้อง เอาถุงมือมาอยู่ห่างบ่ใส่ นี่ยายบุญได้ นี่ผัดเอาจังซี่มันคือว่ากินได้สินะมันคนละอย่าง โอ้ยยายบุญแปลก ยายบุญแปลกใจพี่น้องเด้แปลกใจพ่อใหญ่เด้ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ไปต่อไปต่อ ดอกน้อยๆก็หักเบิดพี่น้อง อยู่ในโพรงตัวนี้ไหมพี่น้อง โอ้ย โอ้ยคือเอาออกบ่ได้ มีเป็นเงาอยู่ฮะนี่ เป็นเงาอยู่พี่น้อง ให้บนงัดขาหักขาพังเลย พี่น้องมามาเพีย มาเก็บน้ำกันพี่โดกกากซากอยู่เห็นบ่ นางแม่มนางเก็บเอาโลด นางเก็บเอาโลดพี่น้อง ก้มเก็บบ่ได้ดอกปวดเอว ปุ่นแนวอันหูดอยู่น้ำพ่อใหญ่ปุ่นแต่ว่าแล้วคอยหูด พ่อใหญ่แล้วคอยหูดเอาเลยเราบ่ให้มีใบมีหยังหั่นนะให้ใบหน่อย <laughs> ใบหน่อยที่สุดแล้ววะ เธอเอาไป เธอเก็บไปน่ะเธอบ่ต้องไป เก็บอันนั้นมันออกอีก มันเสียเวลาแล้ววะ ฉันว่าควายเก็บเอาว่าซั่น พี่น้องกำสึกหมึกอยู่ ซอยเราเก็บจะข้าวก่อน อุ้ยที่เก็บจังได้ดอก แต่ว่าพ่อใหญ่เราอยู่บ้านเก่าบ่ได้ เราอยู่บ้านเก่าบ่ได้พี่น้องเราอยู่บ้านเก่าหรอบัน อันยุงกัดเรา เราแพ้ยุง โบเบิดละโหลดน้ำแขนน้ำขาแล้วมันจะอีโตนขึ้นยัง เราเสียห่อข้อไว้กะ กัดหัวกัดหน้า กัดน้ำมือมันขนาดมือตีงอยู่ก็ยังกัดเรา เพราะว่ามันนี่มันหน่วยหน่อยแต่ว่ามันดุกดุกเลยพี่น้อง ดุกคากิลิ ยายบุญได้หลายเติบแล้ว เฮ็ด มาเก็บน้ำยายบุญพี่น้องโอ้ยอย่าฝ่าเป็นลมน้ำมัน อันนั่นข่อยเด้อ อย่าฝ่าเป็นลมน้ำกล้องข่อยเด้อ เก็บไปข้าวก่อนพี่พ่อใหญ่เห็ดหยังเนาะบ้านเช็คโทรศัพท์แล้วค่ำแล้วเด้นี่ What time darling? Now what time?
Time to go home.
ฮะ
Time to go home.
ค่ำแล้วพี่น้อง
Time to go home.
5 โมงไป5 โมง <laughs> ส่วนไปใส่แล้วก็ไปตะลีตูน ยุงกัดปานใดก็มาเด้แล้ว ขอว่าเยายบุญจากมา ดกอยู่มันหนังหน่วยหน่อยวะ โอ้ยจะสิเก็บจังไหนพี่น้องมันหลายแท้ ผมสิพาเบิ่งพี่น้อง สิพี่น้อง สิพี่น้อง ข้างทางก็มีแต่หมากอย่างเดียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปทางไหนมีแต่แนวเดียว มีแต่หมากกันบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ซูมือก็เอารถมาจอดไว้นี่ได้นี่ เอาจอดมารถไว้นี่ เอารถมาจอดไว้นี่ มันนี่ อันนี้ห้อยเขา โอ้ยก็ว่าแม่นเขาเก็บหมู่บ้านนี่บ่เนาะ นั่นน่ะเอาเห็ดทิ่มมันน่ะนั่น
Ja, ja, ja.
เอาเด้อ
Take one.
น้อย
Carefully. Only.
แล้วว่าให้เอานี่ตัก <laughs> พี่น้อง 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 เบิ่งสภาพว่าไงดูมาหอดบ้านแล้ว มาหอดบ้านแล้วมาทายาให้กัน นางแพ้นั่นพี่น้อง แพ้ยุงบวมเบิดเลย
Swedish mygga. Mygga.
มิกะ
Mosquito. Mygga.
เม็กซิโต แล้วแพ้ยุงกัดบันไดเป็นตุ่มตะเปาะแต่แปะขึ้นมาแล้วก็บวมพี่น้องแต่ว่าเฮายา ทาแล้วเดี๋ยวก็หาย แมวก็เปิดประตูเข้ามาก็แล่นนำก้นโลด ตอนนี้เห็นว่าถือเสียเด้บ่ถือเสีย เสียบ่ได้คุ้มมาฮอด พอเลี้ยงยายบนน่ะบ่แพ้หยังดอก แพ้แต่อากาศพี่น้อง นวดเดี๋ยวก็ยุบ ข้างนั้นคือสิบ่อันนั้นดอกเพราะว่าข้างนั้นเรา ตีงข้างนี้เราจับแนวตัก ปัวกันตัวบัดนี้ปัวกันตัวมาฮอดบ้านแล้วได้สมควรอยู่พี่น้องได้หมากอันนี้2 โลแล้วก็ได้เห็ดประมาณจักโลนี่แหละยังบ่ได้สั่งเบิ่ง
Good.
โอเค
Okay.
แต่ได้ตูนนางพี่น้อง เป็นคนที่ว่าแพ้ยุงตะพัดใด แพ้ยุงพี่ยัง
Mimi, hungrig?
เดี๋ยวยายบนจะคัดอันนี้ก่อนพี่น้อง
Hungrig?
เดี๋ยวยายบนจะคัดอัน
Hungrig?
คัดหมากอันนี้ในกล่องแล้วก็เห็ดพี่น้อง ก็เห็ด แต่เห็ดหลายเติบอยู่เครื่องกระตา แต่เห็ดเผิงพร้อมได้หลายแนวอยู่ ได้เห็ดเผิงได้เห็ดหยังน้ำได้เป็นโลละเลยโลหนึ่งอยู่ ละนะพี่น้องอันนี้พ่อเฮ็ดงานก่อนเด้อ